สวัสดีครับเพื่อนๆ เชื่อกันว่ามหานครแอตแลนติสนั้นจมอยู่ที่ไหนสักแห่งใต้มหาสมุทร ซึ่งณปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าตำนานแอตแลนติสเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ด้วยเทคโนโลยีการสำรวจใต้น้ำที่ล้ำหน้าไปมาก ถึงแม้ว่าจะยังไม่เจอเมืองแอตแลนติส แต่เหล่านักสำรวจก็เจอเมืองโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำในที่อื่นๆอีกหลายแห่ง ซึ่งวันนี้ The Teller จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูก้าวการค้นพบเมืองโบราณใต้น้ำที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริง และก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนดูด้วยนะครับ พีระมิดใต้ทะเล ประเทศคิวบา ในปี 2001 นั้น นักสำรวจค้นพบสิ่งปลูกสร้างคล้ายพีระมิดใต้มหาสมุทรใกล้ชายฝั่งประเทศคิวบา ว่ากันว่ามันครอบคลุมพื้นที่ถึง 2 ตารางกิโลเมตร ผู้เชี่ยวชาญต่างประหลาดใจเมื่อพบว่าโครงสร้างของมันนั้นมีรูปทรงเลขาคณิต เหมือนเป็นสิ่งปลูกสร้างจากน้ำมือมนุษย์นั่นเอง และด้วยความลึกถึง 600 ถึง 750 เมตรใต้น้ำ ทำให้พีระมิดแห่งนี้ยังคงเป็นปริศนาลึกลับ แต่จากรูปถ่ายก็จะเห็นว่าสถานที่แห่งนี้มีโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยหินแกรนิตที่ถูกตัดให้เรียบขนาดใหญ่โต บางก้อนถูกสร้างเป็นรูปทรงพีระมิด และบางก้อนก็เป็นรูปทรงกลม โบราณสถานแห่งนี้เชื่อว่ามีอายุมากกว่า 6,000 ปี ซึ่งเกิดก่อนพีระมิดที่อียิปต์ถึง 1,500 ปีเลยทีเดียว และยังมีทฤษฎีอีกว่าเมืองโบราณแห่งนี้อาจจะเป็นมหานครแอตแลนติสที่สาบสูญก็เป็นได้ พอร์ตโรยัล ประเทศจาเมกา พอร์ตโรยัลคือเมืองที่ตั้งอยู่บนชายหาดยาว 18 ไมล์ในท่าเรือคิงสตัน ประเทศจาเมกา โด่งดังและเป็นที่รู้จักในหมู่โจรสลัดและนักเดินเรือ เป็นแหล่งซ่องสุม ดินแดนแห่งการพนัน โสเภณี และเหล้ายา จนถูกเรียกว่าเป็นดินแดนแห่งบาปนั่นเอง จนกระทั่งในวันที่ 7 มิถุนายน ปี 1692 ก็ได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงในประเทศจาเมกา ตามมาด้วยคลื่นยักษ์สึนามิซัดสาดอย่างหนักหน่วง จนประชากรกว่า 2,000 ชีวิตต้องเสียไป และอีก 3,000 คนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส เมืองทั้งเมืองนั้นหายไปในพริบตา เหลือทิ้งไว้เพียงแต่ซากปรักหักพังเท่านั้น และในปัจจุบัน อารยธรรมเก่าแก่ และร่องรอยแห่งความเจริญรุ่งเรือง ถูกทิ้งไว้ใต้ท้องทะเลลึก ซึ่งบันทึกจากยูเนสโกเปิดเผยว่ามีการค้นพบข้าวของเครื่องใช้ และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆจำนวนมาก ถือว่าเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของอารยธรรมตะวันตกโลกเลยทีเดียว เมืองใต้น้ำอ่าวแคมเบ ประเทศอินเดีย เมืองโบราณแห่งนี้ถูกพบโดยความบังเอิญในขณะที่กำลังมีการสำรวจมลภาวะของน้ำในอ่าวแคมเบในช่วงปี 2002 เมืองโบราณนี้อยู่ลึกลงไป 40 เมตร มีอายุประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ปี ชาวฮินดูเชื่อว่าเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้ากฤษณะ ซึ่งเป็นร่างอวตารร่างหนึ่งของพระนารายณ์ ที่นี่นั้นถือเป็นหนึ่งใน7เมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศอินเดียเลยทีเดียว ด้วยความสวยงามของรูปร่างเลขาคณิต สร้างความมหัศจรรย์ใจให้กับนักโบราณคดีเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าเมืองที่สวยงามแห่งนี้ประกอบไปด้วยพระราชวังถึง 70,000 แห่ง สร้างจากทองคำ เงิน และโลหะที่มีค่านานาชนิด มีการคาดเดาว่าเมืองแห่งนี้ได้จมลงสู่ใต้ท้องทะเล หลังจากการตายของพระเจ้ากฤษณะ เรียกได้ว่าที่นี่เป็นเมืองในตำนานที่ชาวฮินดูทุกคนควรไปสักการะสักครั้งในชีวิตจริงๆ โบราณสถานแห่งทะเลสาบติตีกากาประเทศโบลิเวียและเปรู แทบไม่น่าเชื่อว่าภายใต้ทะเลสาบที่แทบจะลึกที่สุดในโลกแห่งนี้ จะมีเมืองโบราณจมอยู่ข้างใต้ด้วย ซึ่งด้วยความที่ทะเลสาบมีความลึกมาก การสำรวจจึงต้องระดมนักดำน้ำกว่า 200 ชีวิต เพื่อทำภารกิจสำรวจ และเมื่อนับอายุแล้ว พบว่าที่นี่มีอายุมากกว่า 1,500 ปีเลยทีเดียว ซึ่งเก่าแก่ยิ่งกว่าอารยธรรมอินคาซะอีก ภายในเมืองนั้นมีทั้งวิหาร ถนน กำแพงเมือง และมีแม้กระทั่งฟาร์มเพาะปลูกเลยทีเดียว ในสมัยก่อนนั้น เรื่องราวของนครบาดาลแห่งนี้เป็นแค่ตำนานพื้นบ้าน ที่ว่ากันว่าเมืองโบราณในทิติกากานั้นเป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมอินคา และเมื่อนักโบราณคดีเริ่มมีเทคโนโลยีที่มากขึ้น เครื่องไม้เครื่องมือที่ดีกว่าเดิม การสำรวจจึงได้เกิดขึ้น และก็พบว่าตำนานนี้เป็นเรื่องจริง ข้างใต้นั้นพบวัตถุโบราณอีกมากมาย ตั้งแต่โครงกระดูก เครื่องใช้เซรามิก ธูปเทียนเครื่องหอม ไปจนถึงทองคำเลยทีเดียว พระราชวังที่สาบสูญแห่งคลีโอพัตรา ประเทศอียิปต์ ณ ชายฝั่งของเมืองอเล็กซานเดรีย ประเทศอียิปต์นั้น มีโบราณสถานที่เชื่อกันว่าเป็นพระราชวังของพระนางคลีโอพัตรา ราชินีผู้ทรงเสน่ห์แห่งอียิปต์โบราณ โดยพระราชวังแห่งนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของเมืองในสมัยนั้น หรือเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อน แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อ 1,500 ปีก่อนนั้น ทำให้บริเวณเมืองส่วนนี้จมลงสู่ก้นทะเลนั่นเอง นักโบราณคดีได้ค้นพบวัตถุโบราณที่นี่มากกว่า 140 ชิ้น นอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญเชื่ออีกว่าที่นี่อาจจะมีหลุมฝังศพของพระนางคลีโอพัตราอีกด้วย ในปัจจุบันนั้นที่นี่มีโครงการที่จะจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ใต้น้ำในบริเวณนี้อีกด้วย แต่ก็ต้องชะลอโครงการไปก่อน เนื่องจากประสบปัญหาด้านการลงทุนนั่นเอง วิหารใต้น้ำโยนากุนิ ประเทศญี่ปุ่น นี่คือพีระมิดลึกลับในประเทศญี่ปุ่น ที่ทุกวันนี้ยังคงมีการถกเถียงกันอยู่ว่าพีระมิดแห่งนี้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ หรือเป็นฝีมือของมนุษย์สร้างกันแน่ พีระมิดญี่ปุ่นแห่งนี้คาดกันว่ามีอายุราวๆ 12,000 ปี ซึ่งนี่อาจจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ โดยพีระมิดนี้จะมีความสูงจากฐานถึงยอดประมาณ 27 เมตร ชั้นบนสุดอยู่ห่างจากผิวน้ำทะเลประมาณ 5 เมตร ถูกค้นพบเมื่อ 40 ปีก่อน ซึ่งพีระมิดนี้จะมีลักษณะคล้ายกับที่มีการค้นพบในประเทศเม็กซิโกและอเมริกากลาง ทำให้ดึงดูดเหล่านักประดาน้ำทั่วโลกให้มายนโฉมพีระมิดในเมืองบาดาลประเทศญี่ปุ่นดูสักครั้งนั่นเอง ไลออนซิตี้ ประเทศจีน เมืองซื่อเฉิง หรือที่เรียกอีกชื่อว่าเมืองสิงโตไลออนซิตี้นั้น อยู่ลึกลงไปใต้ทะเลสาบเฉียนเต่าราวๆ 40 เมตร โดยที่แห่งนี้มีอายุมากกว่า 1,900 ปี แต่เพิ่งจะจมลงสู่ใต้น้ำเมื่อประมาณ 60 ปีก่อนเท่านั้น เนื่องจากถูกน้ำท่วมจากการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำซินอัน ว่ากันว่าความกว้างของเมืองนั้นมีขนาดเท่ากับ 62 สนามฟุตบอลเลยทีเดียว มีซุ้มประตูมากกว่า 265 ซุ้ม ป้อมปราการอีก 5 แห่ง และทุกอย่างนั้นยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ซึ่งในสมัยก่อน เมืองสิงโตแห่งนี้เคยมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ทำให้เป็นที่สนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก และกลายเป็นจุดดำน้ำที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของโลกนั่นเอง เมืองใต้น้ำไบอา ประเทศอิตาลี ก่อนจะกลายมาเป็นเมืองใต้น้ำไบอานั้น ที่นี่เคยเป็นเมืองสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจของเหล่าเศรษฐี เปรียบเสมือนสนามเด็กเล่นของคนรวยในสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ ดูได้จากซากอารยธรรมโบราณ หรือรูปปั้นตัวละครต่างๆ ในเทพนิยายกรีกโรมัน แต่แล้วเมืองแห่งนี้ต้องเผชิญกับระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดเมืองทั้งเมืองนั้นก็ได้จมหายไปเมื่อประมาณ 1,500 ปีก่อน และได้กลายเป็นเมืองใต้น้ำที่น่าสนใจสำหรับนักประดาน้ำจากทั่วโลกที่ต้องการดำดิ่งลงไปย้อนอดีตกว่า 1,000 ปีก่อน เหมือนได้ข้ามเวลาสู่อดีตในพริบตานั่นเอง เมืองโบราณใต้น้ำเฮราคลีออน ประเทศอียิปต์ เมืองเฮราคลีออนนั้นเป็นสถานที่ซึ่งจมลงใต้มหาสมุทรเมื่อราวๆ 1,200 ปีก่อน ที่ถูกค้นพบเมื่อปี 2001 โดยทีมนักสำรวจที่มาที่นี่เพื่อตามหาเรือรบฝรั่งเศส แต่แทนที่จะเจอเรือ นักสำรวจกลับได้พบกับเมืองใต้น้ำที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีโดยธรรมชาติ ทำให้ในเมืองนั้นยังเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างและสมบัติต่างๆมากมาย โดยการค้นพบที่น่าสนใจนั้นประกอบด้วย วิหารโบราณ รูปปั้นฟาโรห์ขนาดใหญ่ รูปปั้นเทพต่างๆ สฟิงซ์ แผ่นจารึกในภาษากรีกกับอียิปต์ และโลงศพอีกเป็นจำนวนมาก ที่จริงแล้ว เมืองเฮราคลีออนนั้นเคยมีการพูดถึงมาก่อน โดยนักประวัติศาสตร์ในสมัยกรีกโบราณ โดยอ้างว่าเฮราคลีออนเป็นเมืองที่เฮอร์คิวลิสมาเหยียบเป็นที่แรกในประเทศอียิปต์ อย่างไรก็ตาม ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เฮราคลีออนกลับถูกเชื่อว่าเป็นเพียงตำนานเล่าขานของคนในสมัยก่อนเท่านั้น จนกระทั่งมีการค้นพบขึ้นมาจริงๆนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ 9 การค้นพบเมืองโบราณใต้น้ำที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริงๆ เรียกได้ว่าโลกของเรานั้นยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายที่รอการค้นพบ และอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าในอนาคตอาจจะมีการสำรวจพบเมืองแอตแลนติสในตำนานอีกก็เป็นได้ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ